สามศูนย์นะครับท่านผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดนะครับสนามฝึกทุกอย่างนะครับที่น้องๆจะได้เข้ามาในค่ายนะครับว่าจบภารกิจเลยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆนะครับ
ทางกลุ่มไลน์ซึ่งจะมีผู้ฝึกทหารใหม่นะครับเป็นคนที่จะนำพัฒนาการอย่างไรแล้วนะครับก็สามารถติดตามได้ทางกลุ่มไลน์ของญาติทหารใหม่เชิญด้านนี้นะครับ ขอเชิญเลยนะครับเพื่อที่จะลงทะเบียน ในตอนนี้นะครับน้องๆทหารใหม่ได้เลยนะครับ
ภรรยาไม่มี บุตรไม่มี
ทีหนึ่ง ทีหนึ่งพุทธบูรณ์ มองกล้องครับ เก้าสิบ หนึ่งเจ็ดสาม
บุคลากรสิ่งอำนวยความสะดวกการดูแลด้านสุขภาพเพื่อพร้อมสำหรับการดูแล
นะครับที่จะเข้ามาในกองบังคับการตั้งแต่วันนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านได้สบายใจว่าในการที่ลูกหลานมาเป็นทหารใหม่ท่านได้พบกับ วิทยากรคุณอาสานะครับท่านนี้เป็นผู้ฝึกทหารใหม่ด้วย
มีหน้าที่อะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ จะมาอธิบาย สั้นๆ
แซ่บยังไงก็ กินเข้าไปเด้อ น่าจะแซ่บอยู่หรอกเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยเป็นแม่ค้าประจำเนี่ย เอาเอาแม่ค้าอันดับหนึ่งของ
เมนูอาหารที่ ไหนเขามาหอดแล้วพ่อ ถ้าพวกแบบนี้ก็จะมีคุณ เลย นะครับ ที่ก่อนเริ่มมาเป็นที่จะบอกเป็น
ตามไปใส่ แม่ไปเอาส้มตำผู้ภาพมาซิมันดูแล้วตำสมแซ่บบ่แม่ นะครับเพื่อให้ทหารได้รับสารอาหารครบถ้วน
ทราบดีว่าตรงนี้คือค่ายทหารที่มีค่ายเดียวในจังหวัดเลยเรานะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับวันนี้คงได้ไปเห็นแล้วใช่ไหมครับ จริงๆมีสทกนะครับสนับสนุนการช่วยรบครับ รายต่อไปครับงานที่สำคัญอีกงานหนึ่งที่ ผู้ฝึกท่านนี้ท่านได้รับ ท่านเป็นคนที่มีจิตอาสาแสดงว่านั่นก็คือท่าน นอกจากเรื่องการฝึกแล้วทีนี้ เราทำอะไรบ้างนะเราอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดการนู่นนี่นั่นนะครับเพราะเราจะ
ผลงานก็ดี ก็ขอฝากลูกหลานไว้กับเจ้านายนะครับ ครับ ครับ
บางคนก็ทึกทรมานนี่อย่างนี้นะจ๊ะสมัยแต่ก่อน แต่มาเบิ่งมื้อนี้แล้วก็ส่งเออเป็นตาดีค่ะ ลูกหลาน
แนวแนวที่เพื่อนจะแจกให้ก็จะมีครับ
ครับ สามสิบกว่าถึงสี่สิบคน
อ๋อไม่ต้องครับอยู่นี่มีมีหมดครับ อ๋อเหรอ เออเดี๋ยว ที่เรามาเขาจะเก็บไว้คืนตอน
มันครับ แล้วเขาเตรียมไว้ให้หมดทุกอย่าง ช่วงนี้หนาหนาวพวกหน้าหนาว
มันบ่ค่อยหนาวเนาะ
อันนี้ครับ
ปีนี้ เอาไปอยู่ทางอื่นแล้ว
กลางนะครับห้องกลางของกองร้อยก็จะเป็นห้อง มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลพร้อมมียา สามัญประจำบ้าน กองพันของเรา เป็นที่หนึ่ง ใน พื้นที่ การฝึกทหารใหม่ ที่เห็นยืนข้างๆยืนนิ่ง ไม่ใช่อะไรนะครับ เราต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับไม่ใช่จะว่าทุกคนยืนดูเพราะว่ายังงงยังไม่ได้สตินะครับแต่ จะใช้แค่คนที่อยู่ใกล้ๆนะครับในการช่วยเหลือ ก็จะเป็นการนำเข้าที่ร่มก่อนนะครับ อันนี้จะไม่มีการ อายนะครับเพราะว่า วิธีการรักษาเป็น ปฏิบัติตัวถูกนะครับช่วยเหลือผู้ที่ เป็นลมได้ถูกวิธีนะ
หนึ่งสอง เอาหัวเข้าหัวเข้าหัวเข้า สวากขาโ
ภะคะวะตาธัมโมสังฆังนามามิ นะโมตติพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติ กาเมสุมิชฌาจารานาปัตตเถ ปะทักขิเนพุทเทพุทธจำกัดก็ออกไปมาวัตติอายุวโน สุขัง ภะลัง สาธุ เอามาทำได้เลยจิตร่วมใจกันนะในพระขอ มาเลย ทำดีดีส่งให้เห็นตรวจสอบได้ด้วยกันสวัสดีครับ
แม่พูดเด้
ทนเอาทนเอานะลูกนะ
เบิ่งเอากันเด้อ เบิ่งเอากันเด้อลูกเด้อจะให้ ใจเย็นๆแค่มา เอามาเลยลูก ให้เอาเป็นว่า หมูกับจังหวัดเลยกันเดียวกันนะลูก ที่น้องบัวบอก
อดเอาเป็นลูกเพิ่นเป็นลูกทหาร
เออเป็นลูกเป็นหล้านพากันไปเยี่ยมกันอดทนสู้
อดทน พ่อกับทหาร
ครับสำหรับในการ ต้อนรับทหารใหม่ในผลัดที่สองทับหกสองของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดในครั้งนี้นะครับ <coughs> ก่อนหน้านั้นหน่วยก็ได้มีการเตรียมการนะครับมาก่อน ให้พร้อมนะถือว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากรในการฝึกครูนะครับการเตรียมสถานที่ต่างๆนะซึ่งนโยบายกองทัพบกในวันนี้ก็ เป็นการที่จะเชิญญาติของทหารใหม่เนี่ยเข้ามาดูนะครับ มาดูว่า เราเนี่ยนะครับ มีความพร้อมในในทุกๆอย่างนะครับในทุกๆด้านนะครับถ้าเป็นในเรื่องของ การดูแลในเรื่องเกี่ยวกับตัวทหารใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่หลับที่นอนห้องน้ำนะครับอาหารการกิน รวมถึงนะครับสิทธิต่างๆนะครับที่ทหารพึงจะได้รับนะครับตามระเบียบนะครับ รวมถึงนะครับในเรื่องโอกาสทางสังคมในอนาคตที่จะ ปลดออกไปนั้นนะครับไม่ว่าเป็นการศึกษานะครับการ หาความรู้เพิ่มเติมนะครับซึ่งหน่วยเองก็ได้ดำเนินการนะครับและก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับให้กับญาติซึ่งจะ เกิดความ เชื่อมั่นนะครับ <coughs> กับหน่วยงานมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับในเป้าหมายของการฝึกทหารนะครับคงไม่ใช่แค่ว่าทหารจะต้องทำการรบได้หรือป้องกันประเทศได้เท่านั้นแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องการที่จะนะให้ทหารที่ปลดประจำการออกไปในอนาคตนะครับกลายเป็นคนดีของสังคมและคนดีของพ่อแม่ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ลูกหรือว่าหลานครับ
โอ้มาส่งลูกชายครับลูกชายคนเล็ก
ชายครับมาจากไหนครับ
อะไรนะครับ
มาจากไหนครับ
อ๋อมาจากไออำเภอเมืองเลยนี่แหละครับ
ครับ แล้วมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าประทับใจเพราะว่าคณะทหาร เอ่อ มี มีไงล่ะครับ มีการเตรียมการที่จะต้อนรับเสร็จแล้วพูดให้ผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็ มีความมั่นใจมากขึ้น ถ้าเหมือนอย่างที่ท่าน ท่านผู้บังคับบัญชาค่ายนี้พูดนะครับ ผมก็คงสบายใจเพราะว่า ลูกจะได้มีความเข้มแข็งทั้งอารมณ์ แล้วก็เข้มแข็งทั้งร่างกาย เขาเขาออกไปผมก็หวังว่าเขาคงจะ ได้รับวัคซีน ทั้งความเก่งและความกล้าของเขาและความเป็นผู้นำของเขาที่จะนำพาตัวเองและก็ชุมชน ให้พัฒนายิ่งขึ้นไปอะครับ
รู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกอ่าสบายใจขึ้นค่ะ
ดีกว่าที่คิดไหมครับ
ดีกว่าที่คิดไว้เยอะอยู่ค่ะ
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นยังไงครับในค่าย
อ่าก็อยากดูข่าวหลายอย่างก็รู้สึกเป็นกังวลค่ะรู้สึกเป็นกังวลว่าลูกจะ อ่าได้รับอ่าการปฏิบัติแบบเหมือนที่เราเห็นในข่าวนะคะแต่มาเห็นแล้วก็รู้สึก อ่าได้ยินท่านผู้บังคับบัญชาพูดแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ
ความเป็น